สบายดีท่านผู้ชม พบกับสาวยูมื้อนี้สาวยูพาท่านผู้ชมมาเลาะคลอง เบิ่งเด็กเอ่อเขาเจ้าเกี่ยวข้าว ไปเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวกันท่านผู้ชม สาวยูแนมเห็นเขาเกี่ยวข้าว โอ้ย อันเด เขาเจ้าเกี่ยวข้าวท่านผู้ชม เก็บเกี่ยวข้าวแล้วแหละโอ้ยมีเป็ดลิ้นน้ำอีก แดดขนาดเลยตอนนี้ท่านผู้ชมเอ้ย น้ำคลองเขาเจ้าก็ปิดละ น่าจะทางนี้ทางเข้าสู่ ทางนั้นก็แม่น โอ้บ่ได้ใส่หมวกก่อนฮ้อนฮ้อน ย่างก่อนท่านผู้ชมหลังจากใส่หมวก โอ้เขาเจ้าเกี่ยวกำ
เข้าทางไหน
เด้น่าจะแม่นทางนั้นบ่ทางเข้า ปอ เกี่ยวข้าว เด็กเขาเจ้าเกี่ยวข้าวท่านผู้ชม เกี่ยวไวแท้เนาะ ทางมหาชัยยังไปเกี่ยวซ้ำ เออทางนี้เลยเกี่ยวก่อนสงกรานต์อีกคักแหล้ว เออ ย่านะเกี่ยวข้าวอะ เออนะเที่ยงก็บักใหญ่หนึ่งซื้อมากินเลย
เกี่ยวเข้าตัก น้ำเลยเนาะ
เออนะแม่นแล้วแม่นแล้วคักคัก เข้าไปได้
ไปบ่ได้เลยนี่
เด้เด้ทางเข้า
มันเละ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีหัวทางเข้าเข้าทางนั้นก็ได้
โอเคโอเคไป
เออ คอยสิเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อเจ้าเข้าทางนั้นก่อน ปอ ปิดน้ำเนาะ
กล้องเอากล้อง
<laughs> คอยมาเลาะเบิ่งน้ำจังหน่อยก่อน เบิ่ง น้ำมาตอนนั้นปักหลายๆบัดนี้มัน แห้งเลยท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าปิดน้ำ โอ้กิบกิบกับกับ น้ำแห้งกับเป็ดก็ลงมา ฮะ เข้าทางนี้ก็ได้ เอ้ยเข้าทางนี้ โอ้เป็ด สวนดอกไม้ก็มีหมด นั่นดิ นี่ก็คือน้ำ น้ำก็น่าจะบ่แห้งเลยเนาะ เพราะว่าน้ำคลองมาจากห่างมาใช่นี่ โอ้สุดยอด
สวัสดีครับทุกคนมินิสีพาไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวเข้า
สุดยอดค่ะผู้ชมสุดยอด
เมือง
สวนดอกหมอกดอกไม้มีหมดเลย
ไม่รู้บ้านอยู่หนทางเข้าไป ติดตามของก็เลย
งัวควายก็ลงมากินน้ำ
ขอท่ายหน่อยเด้อครับ ปลา
<laughs> มาเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าวกันบัดนี้ค่ะผู้ชม
น้ำหลายเนาะ น้ำเพิ่นหลาย
ปล่อยออกกับบ่แห้งแห้งบ่ทันเนาะ ข้าวผัดชุกก่อน
อ๋ออยู่นี่เป็นเป็นเกี่ยวเข้าแบบ เป็นกำกำเนาะ
อืม
เกี่ยวเป็นกำเลย
หน้าปีก็เฮ็ดแล้วว่ะ
นาปีนาเซ
ผู้ดีแล้วนี่ก็ต่อหน้าปี
หน้าปีก็เกี่ยวแบบนี้บ่ครับ
เกี่ยวแบบนี้
นาทีก็ยังขี้ต้ม
ตลอด
เบิ่งเขาเจ้ามัดข้าวเขาเจ้า
ตลอดปีตลอด
เกี่ยวตอนแรกว่านี่บ่นี่
เออ
เออให้สีแห้งๆก็มานะ
แล้วเอาไปยังครับบัดนี้ เอาไปจังไหนเอาไปตีบ่
เอาไป ไปไปปั้นแหละ
ไปปั้นปั้นใส่หยัง
ปั้นใส่จักรนั่นแหละจักร
รถปั่น
อ๋อใส่รถจักร
ปั้นให้มือ
รถปัดรถปั่น
เอาล้อ ขึ้นแล้วก็ปั้นแบบนี้บ่
ปั้นเลยแหละ
เกี่ยวแล้วแล้วก็เก็บ
โอ้ท่านผู้ชมป้าลูกป่าเนาะช่วงจะมีกุ้งมี
เอาคือได้มีข้อน้ำหลังสิครับ
ป่าหลาย
อันนั้นของเก็บหอยเก็บปู
อ๋อบ่เห็นเราเก็บใส่เลยเนาะ
ปูปลา เออเก็บใส่เลยเอา
เทียงก็ซ้ำกับเฮือนเลยเนาะ
ทุ่งนานี่
ป่าเบิดเบิดนี่บ่ครับ
หมดพุ่นหมดพุ่นเลย
นาเราละใหญ่ก็มึง
มันเหลืองๆนี่เนาะ
เออเช็ดเรื่องๆนะจำบ้านพุ่นเลย
เกี่ยวสามคน
สามคน
คู่มือบ่ครับ
ทุกมือเลย
แต่เจ้าคนบ้านอันนี้เลยบอก
บ้านนาลาควาย
เออบ้านเออแม่นแหละ
บ้านอย่างก่อน
บ้านนาลาควาย
นาลัดควาย
นาลาดควาย
อืม
นาลาดควายนะ
อืม
เออแม่นบ้าน
นาลาดควาย เมืองยมราชนะครับ
เออ เมื่อกี้แหละบ้านนาลาดควายนี่แหละ ทำโทรพีเด้
เอ้า
ฮะ
ทำโทรพีชนพ่อฮัน
ฮะ
อ๋อ
มันไปลิ้นอยู่ลาดมันที่
เอาควายชนพ่อ
เออโทรพีชนพ่อเด้ควายทำโทรพี
ทรพีชนพ่อคือ
อยู่ทโทษ
อ๋อตามนิทานนั่นบอก
อืม
อืมตามนิทานนั่นแหละ
ตามนิทานควาย
เนี่ยบ้านลาดมันน่ะนี่บ้านนาลาดควาย
นาลาดควาย
อืมบ้านลาดมัน บนมันเที่ยวมันลิ้น
อย่ามาห่มก่อนเพราะตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงท่านผู้ชม
กระล่ม นาดำเนาะ
อู้ข่าวละชุกเลย
เออ
ทางนั้นก็เกี่ยวคือกัน
นาแซงแถวนี้เขาเจ้าดำเบิดเนาะ
ดำหมดแล้วบ่มีรถเลย
บ่บ่เคยว่านได
ครับครับ ถ้าทางไทยนี่บ้าน <laughs> บ้านเรารถเกี่ยวคนไม่ได้เกี่ยวเลย
มัน
โอ้ทางนั้นก็เกี่ยวแล้วท่านผู้ชม
อันนั้นนะว่านระยะมันบ่เป็น
อ๋อครับแม่นอยู่ แต่ว่านั้นทางนั้นหาเฮ็ดง่าย
เออ บอกเทคนิคเขาชุ่มแล้วทางเฮาแล้ว ยันบ่ได้กิน
แม่นล่ะ
เขามีปุ๋ยเล่งปุ๋ยเล่งอย่างไรทางเฮาปุ๋ยก็แพงแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋ออันนี้หาเอาแต่ขี้งัวขี้ควายนี่บ่ใส่
ขี้งัวขี้ควายเนี่ยปุ๋ยเนี่ย
อ๋อ
มาเบิ่งทุ่งนาข้าวท่านผู้ชมเอ้ย
เฮ็ดจังไดจังสิกินเบิดครับคือเฮ็ดทั้งนาแซงนา
โอ้ขายเลย
ปีเนี่ย ขายพร้อม
เออ
อ๋อขายพร้อม โอ้เสียงกบ
เออ
ปูหนองนี่น่าจะลึก
กบอยู่ในนานี่บ่
กบในนานี่แหละ กบธรรมชาติไอ้
อันนี้ก็เถียงเถียงหรือเฮือน
เถียง เถียงอะไรเถียงอะไร
ว่าเถียงคือใหญ่เลย
อ๋อสบายได้
บ่บัดยามนอนก็มานอนเฝ้า
ยามนอนแล้วเกี่ยวข้าวในนี้นอนนี้
อ๋อเกี่ยวข้าวก็นอนเฝ้า
น้ำนี่น่าจะลึกแห้ง
บัดนี้เก็บนี่เด้เอาหยังมาเก็บบัดนี้ครับรถ
จุดเขียวลืมๆ
คนนี่เลย
คนขนขึ้นนี่
คนบ้านกับล่างเทียงรถบ้าน
คนเก็บขึ้นเก็บใส่หยังไป
เบรกนี่แหละ
อ๋อแบกใส่บ่าไป
เออ
ไปเลาะเบิ่งทุ่งนั้นก่อนมันเขียวคัก
อันนี้ตากแค่มือครับ
กับหัวคนมือเนาะมือแรงกับคน
มือแรงขนขึ้นไปไว้เลย
เออ
แล้วกันปั่นพร้อม
มันก็ปนกันไปท่านผู้ชม
เมื่อคืนนี่ฟันเดียว
เมื่อจะปั่นเท่าเดียว
ปนกันไปอัน
เครื่องได้บัดนี้
เครื่องก็ ฝากให้งัวควาย
สุกแน่บ่สุกแน่ปนกันไปหน้าแต่ละเจ้า ก็ เออทางนี้พอดีนี่ ก็บ่เหยียบน้ำลายปานใดเพราะว่าเขาจะเปิดเอาน้ำออก ปิดน้ำ โอ้ เกี่ยวคนเกี่ยวบ่ทันหลายท่านผู้ชม สุกบ่เสมอปานใดเนาะ ใครแต่ทางนั้นสุกก่อนเลยจากทางนี้ แดดแดดแดดท่านผู้ชมเอ้ย สี่สิบองศา สี่สิบองศาแดดแห้งขนาด บ่มีลมเลย
อ๋อ เลี้ยวทีหลังมันดู กับโลกขึ้นของกำลังขึ้นนี่เนาะ
มาเบิ่งวิธีการ
อ๋อก็เลยต้องให้มันเลี้ยวพร้อมหมู่
เขาเกี่ยวข้าวแล้วตอนนี้แถวบ้านสายูยังไม่ได้เกี่ยว
อ่าใช่ใช่ถ้ามันต้นสูงมันจะเลี้ยวทีหลัง มันเลี้ยวทีหลัง แต่คู่มือนี่เขากันยังแบบเกี่ยวไผ่เกี่ยวมันเนาะบ่ได้จ้างบ่ได้หยังเนาะ
เกี่ยวไผเกี่ยวมันบ่
มีไปช่วยกันบ่ครับ
บ่แล้วมีแต่จ้างและเงินเลย
อ๋อเพิ่น เป็นคือไปเอาหุ้นแต่ก่อนนี่บ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว
มีแต่ไปจ้างเอา
จ้างเอามือหนึ่ง มือละแสนแล้ว
นี่เลยแสน แสนจักบาท
เงินบาทก็
ร้อยร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบโอ้ก็ถืออยู่นะ อืม ถ้าอยู่ไทยนี่เครื่องมือได้นี่ เครื่องมือสองร้อยพุ่นอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้
อันนี้มือนึงร้อย
ปลูกกน้ำมันก็ลงมาจากนี่แหละท่านผู้ชม
ร้อยห้าสิบ
แล้วก็ปล่อยใส่หน้าเขาเบิ้งว่าผูงปูผูงป่า
ถ้าอยู่ฮันหาเขาเจ้ากะเอารถเกี่ยวแล้วมันถือกว่าคนจ้างคน
โอ้ยจุดเกี่ยวลงบ่ได้ได้นานนี่ได้ลูกเอ้ยอย่ามันลงเลย
ว่าอยู่หาบ่ได้ย่าน
อืม
บ่ยากแล้ว
โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวเนาะ
ลมทำใดเขาเจ้าก็ลง ลมก็ลง รถเกี่ยวใหญ่นะรถเกี่ยว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวยูหลายๆเด้
มันลงได้เบิด
อ
ลงได้หมดเนาะ